นะครับ ร่วมบุญถวายพระชุดละสองพันประมาณ ร้อยรูปได้ครับร้อยกว่ารูปได้นะรวมวันนี้กับเมื่อวานก็ประมาณร้อยกว่ารูป ครับ ร่วมบุญร่วมบุญถวาย สังฆทานองค์พระนะฮะชุดละสองพันประมาณ ร้อยกว่าองค์นะประมาณนั้นนะครับประมาณร้อยองค์ร้อยกว่าองค์ได้ครับ โมทนาบุญครับอนุโมทนาสาธุครับสาธุสาธุ วันนี้วัน อาทิตย์ที่ วันอาทิตย์ที่ยี่สิบ ตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะฮะตอนนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบสองนาทีนะฮะบุญกฐินวัดท่าซุงนะฮะวัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำ อันนี้ที่เข้าแถวกันก็เข้าแถวเพื่อที่จะร่วมทำบุญสังฆทานชุดสองพันนะ ผมก็ทำทำไปแล้วฮะ ทำไปหมด หมดตังค์ในกระเป๋า โอเคครับผม ทำเยอะได้เยอะนะฮะโมทนาบุญก็ได้บุญแล้วครับ ไม่เสียเที่ยวครับมาทำบุญรอบนี้ไม่เสียเที่ยว โมทนาสาธุครับ อายุเท่าไหร่แล้ว ฮะ
เก้าสิบกว่าแล้วค่ะ
โอ้แข็งแรงแข็งแรงนะแม่นะ
ค่ะ
แต่ อายุเก้าสิบกว่ามาทำบุญโอ้ ไม่ธรรมดา
เก้าห้า
แม่ใช่ไหมครับ
เก้าห้าแล้ว
โอ้เก้าห้าแล้ว
ครับผม
มาจากไหนครับนี่
มาจากหัวหิน
โอ
ประจวบ้
มาไกลเลย
ครับผม
โมทนาบุญด้วยนะแม่นะ
ผม
ครับครับ
มาด้วยนั่นนะ
โอ้เหรอองค์ขาวเนี่ยนะ
ครับผม
อู้อย่างสวย
ครับผม
สาธุสาธุครับ โอเคครับ มาเบิ่งลูกหลานเต้นฟ้อนก็ เอาสาธุ มีแต่พลังงานบุญทั้งนั้นเลยนะครับ ตอนนี้พลังงานบุญหลายแรงอยู่ในวัดเรา วัดท่าซุงเนาะ แน่นอนเลยล่ะครับ ชาติหน้ามีแน่นอนครับ อ่า เกิดมาแล้วก็อย่าให้เสีย เสียโอกาสในความเป็นมนุษย์นะครับเนาะ ครับ คุณยายเลาเก้าสิบห้าปี มาแต่หัวหิน ครับ โอ้ย นะครับ ไปพี้ก่อน สาธุเด้อ เฮ็ดบุญนี่บ่อิ่มอีหลีเดะ <chuckles> ในความรู้สึกผม บ่อิ่ม บ่อิ่ม อยากเฮ็ดอยู่เลยหั้นนะ บ่อิ่มอีหลี สาธุ โมทนาสาธุ ทยอยเข้าแถวเข้าถวายครับหลวงพ่อนะครับ
เขียนชื่อเอาไอพลอยไม่เอาปากกาไว้บอกมาเขียนไม่ค่อยติด
โอเคครับ โอเคครับ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองครับ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว